สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะขอนำเสนอพระเครื่องที่จะช่วยในการเปิดทางสว่างให้กับผู้ที่ห้อยบูชา อีกทั้งยังช่วยพลิกชะตาชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดี นั่นก็คือพระปางเปิดโลกนั่นเองครับ พระปางเปิดโลกนั้นเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในอิริยาบถยืนอยู่บนดอกบัว พระหัตถ์ทั้งสองห้อยลงข้างลำตัว แบฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองออกไปทางด้านหน้า เป็นกิริยาทรงเปิดโลกบางแบบทรงยกฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองขึ้น มีพระอินทร์พระพรหมอยู่ทางฝั่งซ้ายและขวา และจะมีพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรทำกิริยากราบพระองค์อยู่ ประวัติความเป็นมาของพระปางเปิดโลกนั้น หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงยมกะปาฏิหาริย์ในวันอาสาฬหบูชา ณ นครสารวัตถี จากนั้นจึงได้เสด็จจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ของท้าวสักกะเทวราชเพื่อแสดงธรรมโปรดพระมารดาที่ประทับอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาแก่พระมารดา ในที่สุดแห่งเทศนา พระมารดาทรงบรรลุโสดาปัตติผล เป็นพระโสดาบัน ครั้นอยู่จำพรรษาปวารณาครบสามเดือน จึงได้ตรัสกับท้าวสักกะเทวราชว่า มีพระประสงค์จะเสด็จกลับมายังโลกมนุษย์ ท้าวสักกะเทวราชครับจึงได้เนรมิตบันไดทั้งสามคือ บันไดทอง บันไดแก้ว และบันไดเงิน ซึ่งตีนบันไดทั้งสามนั้นตั้งอยู่ที่ประตูเมืองสักกะสะนคร ส่วนหัวบันไดจะอยู่ที่เขาสุเมน พระพุทธองค์ทรงเสด็จลงทางบันไดแก้วตรงกลาง เทวดาลงทางบันไดทองทางด้านขวา มหาพรหมลงทางบันไดเงินทางด้านซ้าย ในขณะที่เสด็จลงจากเทวโลกนั้นพระพุทธองค์ทรงทำยมกะปาฏิหาริย์อีกครั้ง นั่นก็คือทรงเปิดโลกทั้งสาม ได้แก่โลกมนุษย์ เทวโลก และยมโลกครับ พร้อมทั้งทรงเปล่งพระฉัพพรรณรังสี ทำให้สัตว์โลกทั้งสามมองเห็นซึ่งกันและกัน เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนะครับ ซึ่งอันหนึ่งพุทธบริษัทที่เห็นพุทธานุภาพแล้ว ล้วนแต่ปรารถนาพุทธภูมิด้วยเหตุดังกล่าวจึงมีผู้นิยมจัดสร้างพระพุทธรูปปางเปิดโลก เพื่อระลึกถึงวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกในวันปฏิบท คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดมาแต่โบราณกาล จะสังเกตได้จากการสร้างพระพุทธรูปปางเปิดโลกตามวัดวาอารามต่างๆ รวมถึงพระกู่เก่าที่มีการค้นพบสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันครับ นอกจากนี้ยังถือเอาวันดังกล่าวเป็นปฐมเหตุแห่งวันเทโวโรหณะหรือวันตักบาตรเทโว ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกด้วยครับ พระปางเปิดโลกนั้นเป็นปางหนึ่งในพระพุทธรูปปางต่างๆทั้ง หกสิบหก ปาง ซึ่งได้รับการรังสรรค์โดยกำหนดตามพระอิริยาบถต่างๆแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนับเป็นปางที่มีความหมายและมีความสำคัญทางพระบวรพระพุทธศาสนาสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันครับ อีกทั้งยังเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวาง ผู้ที่ห้อยบูชาพระปางเปิดโลกนั้นมีความเชื่อว่าจะเปิดชะตาชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดี จากดีจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป จากคนที่ไม่มีฐานะจะกลายเป็นคนที่มั่งมี จากคนที่ไม่เคยได้รับโอกาสจะมีโอกาสมากมายเข้ามาในชีวิต คนที่ไม่มีสง่าราศีจะกลายเป็นคนที่ถูกเปิดให้เป็นคนที่มีสง่าราศีครับ จากคนที่เป็นทุกข์จะกลับกลายเป็นสุขความเจริญ ยิ่งผู้ที่ห้อยบูชาพระปางเปิดโลกนั้นได้สร้างบุญสร้างกรรมดีมามากเท่าไหร่ กรรมดีและบุญเหล่านี้จะช่วยเกื้อหนุนให้เจริญยิ่งขึ้นไปอย่างน่าอัศจรรย์ใจเลยครับ ซึ่งด้านหลังนั้นจะเป็นยันเปิดโลกครอบจักรวาล คำว่าเปิดโลกนั้นมีความหมายว่า ยันนี้สามารถให้คุณได้ถึง หนึ่งร้อยแปด อย่าง โดยเฉพาะท่านใดที่ดวงไม่ดี ชีวิตไม่ราบรื่น ธุรกิจการงานติดขัด เกิดภัยพิบัติขึ้น อยู่ในสถานที่ที่อันตราย ยันนี้ครับจะช่วยพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดี จากคว่ำให้กลายเป็นหงาย พุทธคุณยันเปิดโลกนั้นจะนำพาชีวิตและครอบครัวไปในทางที่ดี ไปในทางที่สว่างไสวเหมือนกับชื่อยันเลยทีเดียวครับ ซึ่งจากร้ายจะกลายเป็นดีได้ทันตาเห็นอย่างแน่นอน ซึ่งท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดถ้าสนใจอยากจะสั่งซื้อบูชาพระปางเปิดโลก ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือท่านสามารถที่จะติดต่อพูดคุยปรึกษากับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรรนะครับ และก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของทางร้านเรานะครับ สวัสดีครับ